สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ 3 นะครับ ก็จะ มาร้องเพลงให้ฟัง ก่อนนอนนะครับ เพลงสบายๆนะครับ ร้องผิดถูกยังไงก็ทนฟังกันนะครับ ก็เป็นคนจำเนื้อแม่นๆนะครับ วันนี้จะมาร้องเพลงสบายๆนะครับ ของเบิร์ดธงชัยนั่นเองนะครับ มาฟังครับ สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่สนใจใคร ก็คงเลิกลากันไป สบายสบาย สั้นๆนะครับวันนี้นะครับก็ Good night นะครับทุกๆคนนะครับ เพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปที่ 4 นะครับ มาดูกันครับว่าผมจะร้องเพลงอะไรครับ สวัสดีครับ